สวัสดีครับผมรุ่งโรจน์นะครับจากบริษัทโกนะฮะก็วันนี้ได้มาร่วมกับคลาสนี้นะฮะก็ถือเป็นคลาสที่เรียกว่าสุดยอดทีเดียวนะครับตั้งแต่ที่เรียนมานะครับ อันสิ่งที่เราได้ก็คือว่า ได้รู้จักตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวของอาจารย์เองวิทยากรที่มาสอนเรากับทีมงานเนี่ยถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับใส่ใจเราทุกระบบนะครับแล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ยเตรียมพร้อมให้เรานะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้คือว่าถ้าใครนะครับรุ่นน้องๆหรือเพื่อนๆหรือใครแล้วแต่นะครับได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนคลาสตรงนี้ครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับอยาก
นะคะ อยู่กลุ่มบริษัทโกลค่ะ ที่มาเรียนทีม Synergy เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองได้รับทราบเทคนิคในเรื่องของการเรียนรู้ความแตกต่างของแต่ละคนว่า คนที่แตกต่างกันอ่ะก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะคะ แต่ละคนก็มีดีในแบบของตัวเองนะคะ ถ้ารู้จักนำข้อดีของแต่ละคนมาร่วมกัน แล้วก็ ดูซิว่าข้อด้อยของแต่ละคนเนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเป็นจุดแข็งของเขาอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็จะทำให้การทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยมีความสำเร็จร่วมกันได้นะคะ ก็ภายใน2 วันนี้สนุกสนานมากค่ะ ทั้งรู้จักความเป็นตัวตนของเพื่อนๆที่แท้จริง แล้วก็ได้รู้จักทีมงานแล้วก็อาจารย์ที่มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเรานะคะ ก็อยากจะขอแนะนำนะคะว่าเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเรียนนะคะ ก็อยากจะให้แนะนำมาเรียนหลักสูตรนี้ เพราะว่าเรียนรู้ได้ไม่ยากนะคะ แค่ DISC 4 ตัวเองนะคะ เราสามารถที่จะรู้ว่าจุดแข็งของเราเป็นอย่างไร จุดด้อยเป็นอย่างไรนะคะ เราจะได้รู้ความเป็นตัวตนของเรา แล้วก็สามารถนำไปใช้ร่วมกับทีมงาน แล้วก็พัฒนาผลประโยชน์ของทางบริษัทให้เกิดก่อประโยชน์และมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ